ผู้หญิงในฝันที่ผู้ชายอยากได้เป็นแฟน ข้อ 1 ผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกเคารพและให้เกียรติ อะไรที่ได้มาง่ายๆนะคะ ผู้ชายเนี่ยมักมองไม่เห็นคุณค่า ดังนั้นสาวๆต้องทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ผู้ชายเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเกรงใจคุณ เขาให้เกียรติคุณ เขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณ และทำให้เขารู้สึกว่าเขากลัวคุณด้วย การกลัวเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยไปขู่เขาไปด่าเขาทำให้เขารู้สึกกลัวนะคะ แต่ทำให้เขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ ให้เขารู้สึกว่าเขามีของมีค่าที่ต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดี ที่ต้องเก็บรักษาให้ดีไปตลอดชีวิตนะคะ ข้อ 2 ผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้และดูแลเขาได้ด้วยนะคะ ผู้ชายนะคะ เขาชอบผู้หญิงที่สามารถดูแลตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นดูแลเรื่องงานบ้านได้ เรื่องนอกบ้านได้ แม้กระทั่งดูแลตัวเองได้ อย่างเช่น ดูแลรูปร่างตัวเองเนี่ยให้ดูดี ให้สวย ให้แบบว่าเป๊ะอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ใช่ว่าทำตัวเป็นซอมบี้ทำตัวโทรมเนี่ยก็ไม่ไหวนะคะ และแม้กระทั่งสามารถที่จะดูแลเขาได้ด้วย อย่างเช่น อาจจะดูแลเรื่องแบบว่าเอ้ยแต่งตัวแบบไหนนะ หรือว่าให้คำปรึกษาเขาได้นะคะ ไม่ว่าเขามาปรึกษาเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญเนี่ย คุณสามารถให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเขาได้ ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าเขาเลือกคนไม่ผิดนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเขามีทั้งแฟนมีทั้งเพื่อนรักนะคะ เป็นหนึ่งเดียวกัน ข้อ 3 นะคะ เข้ากับเพื่อนเขาได้นะคะ ผู้ชายปรารถนาและใฝ่ฝันมากๆเลย ที่จะมีแฟนที่สามารถเข้ากับเพื่อนเขาได้เป็นอย่างดี เพราะว่าผู้ชายบางคนนะคะเขารักเพื่อนมากๆเลยเพื่อนบางคนเนี่ยแบบว่าเป็นเพื่อนกันมานานมากสมัยประถมมัธยม และเขาก็ปรารถนาว่าถ้าเขามีแฟนเนี่ยแฟนของเขาเนี่ยก็ต้องสามารถเข้ากับเพื่อนรักเขาได้ด้วย เขาจะรู้สึกปลื้มใจแล้วก็ไม่ต้องกังวลเวลาที่ไปเจอเพื่อน เขาก็จะพาแฟนเนี่ยไปเจอเพื่อนด้วยนะคะ ข้อ 3 ผู้หญิงที่ทำให้ครอบครัวเขาประทับใจทุกครั้งที่ได้เจอนะคะ ผู้ชายจะรู้สึกว่าเขาเลือกผู้หญิงที่ไม่ผิดเลยนะคะ เวลาที่เขาพาแฟนเนี่ยไปเจอครอบครัวเขา และครอบครัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าปลื้มประทับใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าการที่เขาเนี่ยพาคุณไปเจอครอบครัวเขาแล้ว ครอบครัวเขาประทับใจเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเลือกคนที่ถูกต้องคนที่ใช่ และคุณเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของครอบครัวเขาด้วยนะคะ และนี่ก็คือนะคะผู้หญิงในฝันที่ผู้ชายปรารถนาอยากได้เป็นแฟนนะคะ ลองเช็คดูนะคะสาวๆว่าคุณมีตามข้อไหนที่คุณนุชเนี่ยพูดมาแล้วบ้างนะคะ